สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะบนเครื่องบินนะคะมาดูเครื่องบินนะคะแล้วก็ชมสนามบินบิลุนแล้วก็ไปที่ฟรังก์เฟิร์ตนะคะจากเดนมาร์กไปฟรังก์เฟิร์ตนะคะ
ดูเครื่องบินนี่ลำใหญ่นะเครื่องบินนี่ลำใหญ่มากๆนะ
บิลุนสนามบินบิลุนไป สนามบินฟรังก์เฟิร์ตประเทศเยอรมันนะคะแค่นี้นะคะเชิญชมได้แล้วนะคะ
เอ่อเคแอลเอ็มบางทีเคแอลเอ็ม ไปเกาหลี เกาหลีนะสวยมากๆเลยนะลำใหญ่ใหญ่ ลำใหญ่นะ เครื่องบินลำใหญ่ ดูภายในตัวอาคารนี้นะคะคน departure เนาะ คน gate departure คนเยอะๆเหมือนกันนะ departure นะ departure นะคะ อันนี้ อันนี้บิลุนฟรังก์เฟิร์ตนะ อันนี้ gate นะ อ่าถ้าดู แค่นี้ก่อนนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ แค่นี้ก่อนเนาะ ดูเครื่องบินนี่แหละเครื่องบินที่สวยดูทางดูทางรันเวย์นะคะดูเครื่องบินอีกลำนึงข้างๆนั่นใหญ่มากเลย เครื่องบินอีกลำใหญ่นะคะ เอาละแค่นี้ก่อนนะคะ เครื่องบินอีกลำใหญ่ที่นู่น สีแดงเนาะ ลำใหญ่ด้วยเนาะเอาละแค่นี้นะคะบ๊ายบาย
Further information later on in flight from my colleague Mister Pullman
ตอนนี้หิมะตกแล้วนะคะที่บิลุนนะ
From our side, we
โอ้
stay on board and later on nice.
มีหิมะตกนิดหน่อยนะ
Evening in Frankfurt or good connecting flights. Thank you.
Cigarettes and tobacco eaters. Furthermore, you have to comply with all signs, placards and crew member instructions at all times. For takeoff now, as well as later on for landing in Frankfurt,
เครื่องบิน ออกแล้วนะคะ
we will dim the cabin light completely. You can find your personal reading light placed in the service unit right above you. We thank you for your attention now and wish you a pleasant stay with us.
อ่าตอนนี้บิลุนนะคะเห็นไหมพี่ลุนนั่นบิลุนนี่ค่ะบิลุนนะ ออกจากสนามบินบิลุนเดนมาร์กนะคะ เอ่อมิดยูแลนด์เดนมาร์กนะคะกำลังเครื่องบินกำลังขึ้นแล้วเนาะ สนามบินเล็กแต่ก็สะอาดนะคะ อ่า พอดีหิมะตกนิดหน่อยนะเครื่องบินกำลังขึ้นนะคะ
Ich fühle mich gerade ganz schlecht. Ich habe jetzt gerade die Vierer angefangen, aber ich
อ่า อืมเครื่องบินกำลังขึ้นแล้วนะคะ สนามบินบิลูนไปฟรังก์ฟวร์ตนะคะ ขึ้นเครื่องบินจากเดนมาร์กไปฟรังก์ฟวร์ตนะคะสนามบินบิลูนนี่เป็น สนามบินเล็กๆอยู่ใน ตอนเอ่ออยู่ในตอนตอนกลางของมิดยูแลนด์นะ มิดยูแลนด์นี่ตรง กลางของประเทศเดนมาร์กนะคะมีเกาะใหญ่ชื่อเกาะยูแลนด์นะคะ เมืองเล็กๆแต่ว่ามีสนามบินใหญ่นะคะ สะอาดนะคะ สนามบินใหญ่พอควรนะคะ แล้วเดี๋ยวนี้เครื่องบินกำลังวิ่งวิ่งไปแล้วหิมะก็ตก เดี๋ยวกำลังจะบินขึ้นนะคะ หิมะก็ตกเริ่มโปรยปลายแล้ว เอาละแค่นี้กันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดมองไม่เห็นเนาะ ตอนที่มีไฟนี่มองเห็นถ้าไม่ไม่มีไฟแล้วมองไม่เห็นแล้ว หิมะโปรยปลาย อืม เอาละ แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยดูใหม่ถ้ามีอะไรสวยๆ อ่ามีรถคันหนึ่งมาทำความสะอาดหิมะนะคะนี่ เขาจะกวาดหิมะบนที่อะไรนะ กวาดหิมะเอ่อกวาดหิมะออก นี่รถคันนี้นะคะ รถคันนี้กวาดหิมะนะคะมี ทำความสะอาดกวาดหิมะ นะนี่เรามีข้างบนมันยกขึ้นไปสูงๆนะเขาน้ำฉีดไปข้างบนแล้วกวาดหิมะ เนาะ อันนี้รถมาทำความเอ่อรถคันรถเข็นนะคะมา เอาหิมะออกข้างบนเอาน้ำฉีดน้ำฉีดนะคะเขาเรียกรถรถเนี่ยรถเหมือนรถแทรกเตอร์เหมือนรถเรียกอะไรรถ รถแล้วก็มีที่ยกเหมือนรถดับเพลิงนะคะยกเข้าไปข้างบนแล้วไปเอาน้ำฉีดทำความสะอาดใช่ไหมน้ำฉีดน้ำฉีด เอาน้ำฉีดแล้วนะน้ำฉีด น้ำฉีดทำความสะอาดปีกแล้วก็ ไม่ให้มีน้ำแข็งอยู่บนรถ ไม่ให้มีน้ำแข็งอยู่ ที่อะไรนะ ที่ที่ที่เครื่องบินนะคะเขาทำความสะอาด ป้องกันไม่ให้มีน้ำแข็งนะเห็นไหม เนาะ เอาละแค่นี้นะคะ
อืมตอนนี้เห็นนะคะเขาทำทำความสะอาดทำความสะอาดเครื่องบินด้วยน้ำฉีดน้ำฉีดใช้น้ำฉีดน้ำฉีดอยู่แล้วนะคะน้ำน้ำร้อนฉีดอ่าละเพราะว่าเดี๋ยวเครื่องบินบินไปไม่มีน้ำแข็งจะได้ไม่มีเป็นอุปสรรคในการบินนะคะอ๋ออ๋อฉีดใจเลยอืมเอาละแค่นี้นะคะอ่าอ่าอ่ามีใช้ระบบลูกรอกค่ะอ่าลูกรอกลูกรอกเลื่อนเลื่อนเลื่อนมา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 เลื่อนเลื่อนเลื่อนทีนี้เสร็จแล้วนะคะเลื่อนมาใกล้ๆอ่ามันยังมีฉีดอยู่นะฉีดยังฉีดอยู่เลยเนี่ยอ๋อยังฉีดอยู่เลยเนี่ยยังฉีดน้ำอยู่ยังไม่เสร็จนะฉีดน้ำยังไม่เสร็จนะอ๋อฉีดน้ำยังไม่เสร็จอ่าฉีดน้ำยังไม่เสร็จอ่าอ่าฉีดน้ำอยู่มาฉีดน้ำอยู่นะคะทำความสะอาดฉีดน้ำทำความสะอาดปีกเครื่องบินนะคะตอนนี้เป็นปีกเครื่องบินนะคะข้างบนเขาฉีดเสร็จแล้วนี่นะปีกเครื่องบินน้ำฉีดน้ำฉีดอ่าจนถึงปลายสุดเอาละเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะแค่นี้นะคะบ๊ายบายอ่าตอนนี้นะเนี่ยตอนนี้เขาฉีดเสร็จแล้วนะกำลังจะเก็บสายจะเก็บเครื่องแล้วเสร็จแล้วนี่รถรถยนต์รถยนต์อยู่ข้างล่างข้างล่างเป็นรถยนต์นะคะข้างล่างรถยนต์เนาะข้างบนก็เป็นเครื่องยกเหมือนเครื่องดับเพลิงแล้วยกขึ้นไปสูงอ่าเสร็จแล้วเขาเก็บเก็บเครื่องแล้วเดี๋ยวนี้บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายเสร็จแล้วอ่าตอนนี้เครื่องบินกำลังบินขึ้นแล้วนะคะบินขึ้นแล้วเนาะจากสนามบินแล้วสนามบินบิลุนนะคะบินขึ้นแล้วบินขึ้นแล้วอ่าตอนนี้นะเนี่ยตอนนี้เขาฉีดเสร็จแล้วนะกำลังจะเก็บสายจะเก็บเครื่องแล้วเสร็จแล้วนี่รถรถยนต์รถยนต์อยู่ข้างล่างข้างล่างเป็นรถยนต์นะคะข้างล่างรถยนต์เนาะข้างบนก็เป็นเครื่องยกเหมือนเครื่องดับเพลิงแล้วยกขึ้นไปสูงอ่าเสร็จแล้วเขาเก็บเก็บเครื่องแล้วเดี๋ยวนี้บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายเสร็จแล้วอ่าตอนนี้เครื่องบินกำลังบินขึ้นแล้วนะคะบินขึ้นแล้วเนาะจากสนามบินแล้วสนามบินบิลุนนะคะบินขึ้นแล้วบินขึ้นแล้ว เอาละ เครื่องบินกำลังกำลังขึ้นแล้วนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อ่าตอนนี้เครื่องบินจะกำลังขึ้นแล้วนะคะ นี่ บิลุนนะคะบิลุน เอาละแค่นี้นะคะมืดแล้ว ตอนนี้ใกล้ๆฟรังก์เฟิร์ตแล้วนะคะ มีแสงไฟอยู่ด้านล่างนะเป็นเมืองนะคะ เดี๋ยวใกล้ๆฟรังก์เฟิร์ตเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูอีกนะคะ อ่าตอนนี้ใกล้ๆฟรังก์เฟิร์ตแล้วนะคะเครื่องบินลดต่ำลงแล้ว ดูเมืองนะคะตอนกลางคืนนะสวยงามมากๆเลยเนาะ แสงไฟ ไฟสวยงามมากนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ อ่าตอนนี้เครื่องบินลดต่ำลงแล้วใกล้ๆฟรังก์เฟิร์ตแล้วนะคะ เห็นเป็นแสงไฟนะคะ อ่าตอนนี้แสงไฟสวยงามมากเลยนะ แสงไฟนะคะ เครื่องบินลดต่ำลงแล้วนะคะ เครื่องบินเริ่มเริ่มลดต่ำลงแล้ว เครื่องบินลดต่ำลงแล้ว เอาละใกล้ๆถึงสนามบินแล้วเนาะ สนามบินใกล้ๆถึงสนามบินฟรังก์เฟิร์ตแล้วนะคะตอนนี้ มีแสง แสงไฟจากบ้านตามบ้านตามถนนนะคะจะเห็นเป็นแสงไฟเนาะ เอาละ เกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้ว เครื่องบินลดต่ำลงแล้วลดต่ำลงแล้ว อืม เออลดต่ำลงเรื่อยๆ เอาละถึงฟรังก์เฟิร์ตแล้วนะคะเครื่องบินลดต่ำลงแล้ว สนามบินฟรังก์เฟิร์ตนะคะ เอาละตอนนี้ถึงสนามบินฟรังก์เฟิร์ตแล้วนะคะลงพื้นแตะพื้นดินแล้วเนาะ แตะพื้นดินแล้ว เอาละแค่นี้ก่อนนะคะ อ่าตอนนี้ถึงสนามสนามบินฟรังก์เฟิร์ตแล้วนะคะ
Have been cancelled, unfortunately. We ask you to have a look at the Lufthansa app for a rebooking status or contact the transfer desk in the terminal building.
เอาละแค่นี้นะคะบ๊ายบาย ที่นี่ไม่มีหิมะอ๋อมีหิมะตกนิดหน่อยหิมะตกไปแล้วนะคะยังไม่ได้กวาดถนน มีอยู่ค่ะหิมะมีอยู่นะคะเห็นหิมะอยู่นะคะเห็นไหม หิมะตกอยู่นะหิมะอยู่นะ เอาละแค่นี้นะคะ มีหิมะอยู่เนาะหิมะตกไปแล้วยังไม่ได้กวาดถนน อือฮึ เอาละบ๊ายบายเครื่องบินจอดแล้วจะลงไปที่สนามบินเอา จบลงสนามบินแล้วนะคะ อือฮึ เครื่องบินลำใหญ่จอดรออยู่นั่น มีแต่เครื่องบินลำใหญ่ๆรอนะ อือฮึ เอาแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะ ถึงวิถึงฟรังก์เฟิร์ตแล้ว มีเครื่องบินจอดรออยู่ที่หลายลำ อีกหลายลำเลยลำใหญ่ๆทั้งนั้นนะ เอาละแค่นี้นะคะบ๊ายบาย มีแต่เครื่องบินลำใหญ่ๆรอจอดเลยนะ เครื่องบินลำใหญ่ๆรอนี่ ผู้โดยสารนะ อ๋อเครื่องบินลำใหญ่ๆที่ เอาละแค่นี้นะคะเครื่องบินจอดแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายนะคะ
สนามบินฟรังก์ฟวร์ตนะคะประดับประดาไฟได้สวยงามมากๆเลยนะคะดูสิไฟสวยนะคะไฟนะคะไฟไฟสวยงามมากๆเลยนะคะเอาละสวยงามนะคะคริสต์มาสโอ้โหอันนี้สวยงามมากๆเลยนะสวยงามนะไฟประดับประดาไฟสวยงามนะคะสวยงามสนามบินนะคะไฟไฟสวยงามนะคะสนามบินสวยงามมากๆเลยนะโอ้สวยงามสวยงามสวยงามนะคะอ่าดูไฟดูร้านขายของสวยงามนะคะเอาละแค่นี้นะที่นนมีไฟสวยงามนะคะเอาละแค่นี้นะคะสนามบินฟรังก์ฟวร์ตบ๊ายบายนะคะลิฟต์ลงไปนะคะลองลิฟต์จากสนามบินลงไปลิฟต์ขึ้นลองลองลิฟต์นะคะละไปใต้ดินแล้วไปขึ้นรถไฟใต้ดินนะคะเราไปที่ออฟเฟนบัคอัมไมไปฟรังก์ฟวร์ตเอ่อ in the city นะคะเอาแล้วนี่ไปเป็นรถไฟนะคะสถานีรถไฟแล้วเนาะเดี๋ยวรถไฟมานะไปรถไฟนะขึ้นรถไฟไปที่อะไรนะโอ้ดูค่ะประดับไฟสวยงามมากๆเลยนะไฟดูไฟนะคะในวันคริสต์มาสนะอ่าที่นี่สถานีรถไฟใต้ดินแล้วนะคะรถไฟใต้ดินแล้วเนาะเอาแค่นี้แล้ววันนี้นะคะบ๊ายบาย